สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดจะมานำเสนอสองเล่มเลยนะคะ รวมผังเลขทิพย์กับยอดมหาลอย ยอดมหาลอยก็มีไม่กี่หน้า เนื่องจากยอดมหาลอยก็ค่อนข้างที่จะหลุดบ่อยเหมือนกัน อ่า แต่แอดก็ชอบสีสันของยอดมหาลอยมากเลย อ่า ผังเลขทิพย์นำเสนองวดแรกนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ เด่นสองตัวหน้าปกตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนให้ชัด เจ็ดกับศูนย์ค่ะ ก็จะมี เจ็ด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เลขเด็ดก็มีตรงนี้อีก สองกับห้านะคะ ตรงนี้ห้าตัวมี เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ ห้า ค่ะ เลขนำโชค อ่า รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวมาแน่ แอด แอดค่อนข้างเปิดดูแล้วแอดว่ามันน่าสนใจอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราไล่ดูค่อยๆดูเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆว่าเขา เขาดีไหม สายตรงจากต่างแดนค่ะ เรียกลาวพัฒนาแคปได้แคปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ลอง ลองจับตาดูแล้วกันไม่มีเลขจะเล่นอ่ะ ลาวพัฒนา ออกทุกวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ อ่า แคปได้ค่ะ อีกหน้าหนึ่งพิชิตโชค เหมือนอาจารย์ลิขิตพิชิตโชคไม่ให้เด่นเก้าค่ะ งวดนี้มี เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ค่ะ จับคู่ตัวเดียวหกนะคะ จับคู่สองตัว เด่นรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ สี่ แปด หก เก้า แปด ห้า ค่ะ เด่นแปดค่ะ เด่นตัวเดียว หก หก สี่ หก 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 เจ็ด หก เก้า ค่ะ อาจารย์วัด เลขท้ายสองตัวให้เด่นที่สองกับห้า สอง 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 เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ ค่ะ อ่า ไปอีกหน้าหนึ่ง ตรงนี้สำเภาทอง ให้หนึ่งนะคะ หนึ่งหกหนึ่งแปด ค่ะ อ่า ไปชัดๆรางวัลที่หนึ่ง มาลัยทอง มีห้าสองหนึ่งศูนย์นะคะ สามตัวตรง สี่สองเก้า หกสองแปด เก้าสองห้า ค่ะ สามตัวตรงรางวัลที่หนึ่ง สี่ห้าแปด มีห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด นะคะ หน้านี้ ดาวเด่นห้ากับสามค่ะ สุดยอดความแม่นเก้าสี่หกเจ็ดสองหกสี่หกสองเก้าค่ะ อ่าอีกหน้าหนึ่ง หน้าที่เจ็ดแล้วนะคะ หน้านี้ค่ะ เลขกระต่ายขาวเก้ากับสี่นะคะ เลขมงคลเลขทิพย์งวดนี้ค่ะ สองตัวสี่คู่ค่ะศูนย์ห้าเจ็ดห้าหนึ่งสองเก้าสี่ค่ะ ตรงนี้รวมผังเลขทิพย์พารวย หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่ง กับห้านะคะเด่น มีหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามห้าหกห้าแปดห้าสาม สามตัวตรงหนึ่งสี่หนึ่งค่ะงวดนี้ เลขตาจัน เศรษฐีให้ลาบล่างสุดให้เด่นสี่นะคะ เหนือใต้ มีหกมีศูนย์มีแปด เสาชิงช้าเด่นหกกับสี่ ที่เด็ดเลขที่ฝั่งนี้ค่ะ อังเปา อังเปาสองห้าสองหกหกหนึ่งเก้าหกหกค่ะลาบลอย อ๋อลาบลอยให้เด่นหกรองหนึ่ง อ้าวหนึ่งเดียวสี่จับคู่สี่แปดเม็ดเดียวค่ะ ฝั่งนี้อาจารย์นอตตี้ให้เก้าสี่เก้านะคะมีเก้าสี่กับเก้าเก้า ตรงนี้น่าจะ ผลกองสลากย้อนหลัง ปีหกสองปีหกสาม อ้าวฝั่งนี้อาจารย์หมูทองค่ะเลขท้าย เลขท้ายแปดกับสี่นะคะ รางวัลที่หนึ่งห้าตัวเดียวค่ะ เด่นสามกับห้าเน้นห้า อ่าผลสลากค่ะ ปีหกสี่ปีหกห้าค่ะ ฝั่งนี้ปีหกหกปีหกเจ็ดค่ะ อาจารย์แมน หน้าสุดท้ายหนังสือผังเลขทิพย์ค่ะเด่นสามกับเจ็ดค่ะ มีสาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ สาม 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 สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด คู่เดียวสาม เจ็ดนะคะสวยงาม ฝั่งนี้เลขฮานอย ใครชอบอยากลุ้นฮานอยแคปได้ค่ะลองไปเสี่ยงดู วันอาทิตย์อ่า จบการบรรยายหนังสือ ผังเลขอ้าวท้ายปกยังมีอีก สีสันสวยงาม รวมความแม่นค่ะห้าสาม ห้าสี่ หกหก อาจารย์ยอดธงเด่นสองเจ็ดเก้าค่ะ ฝันเป็นจริงสี่แปดเจ็ดหนึ่งค่ะ ต่อไปจะตามด้วยยอดมหาลอยเลยนะคะ อ่ายอดมหาลอยงวดนี้ค่ะ ยอดมหาลอยเด่นหน้าปกงวดนี้สี่เจ็ดเก้าค่ะงวดที่แล้วหลุดนะคะ ให้ศูนย์สองห้าหลุดบ่อยมากเลยแต่แต่สีสันเขาสวยดี แอดเลยชอบชอบ ดูข้อมูลแอดก่อนนิดนึง เด็กหลุดบ่อยมากเลย แปดสี่สาม หลุดสามงวดซ้อนด้วยนะ ถามว่ามีหนังสือเล่มอื่นไหมมีค่ะ แต่มัน บอกอารมณ์ไม่ถูกเนาะเวลาแอดเอามารีวิวแล้วสีสันมันไม่สวยมันไม่โดนใจแอดอะพูดง่ายๆสีมันไม่โดนใจแอดแอดก็ไม่ชอบแบบว่าสีตัวเลขเยอะๆแล้วมันปวดหัว แอดก็ไม่ชอบแต่เล่มนี้แอดชอบตรงที่มันตัวเลขน้อยๆแล้วมันก็ สีสวยสวยงาม อ้าวฤกษ์ดีงวดนี้ให้เด่นที่ศูนย์ค่ะสี่ศูนย์ค่ะตัวเดียวห้าสี่ศูนย์นะคะสองตัวสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์งวดที่แล้ว อ้าว งวดที่แล้วหลุด สี่แปดศูนย์ออก แปดสี่สามอืม อ้าวตรงนี้ค่ะคู่เงินสิบสองชุด น่าจับตามากเลย ฝ้ายดอยปุย เฉียดไปเฉียดมา ไม่เข้านะคะ งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะฝ้ายดอยปุยค่ะเด่นสี่กับแปดค่ะชุดเดียวศูนย์สี่เก้าคู่เดียวสี่เก้านะคะ แจ็คพอตห้าสามหกชุดแจ็คพอตพิเศษให้หกสามหก ศักดิ์สิริงวดนี้ค่ะ ยอดมหาลอยตัวเดียวให้สองค่ะสองสามสองหกสองเจ็ดสองเก้าอ่า ท้ายสองตัว คู่เงินให้สองนะคะศูนย์สองสี่สองห้าสองหกสองค่ะสวยมากเลยตัวหนังสือ งวดที่แล้วก็ให้หนึ่งนะหนึ่งไม่มาหกหนึ่งไม่มาล่างนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิริก็ได้ อ่างวดนี้ค่ะ รางวัลที่หนึ่งเด่นสี่กับห้านะคะให้สี่นะ สามตัวศูนย์ห้าหกหนึ่งสี่หกค่ะ ท้ายสองตัวให้เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งนะคะมีสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งจะมาล่างเหรอคะงวดที่แล้วอ้า ก็ถึงว่าทีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้นี่เองสองตัวมาตัวงวดที่แล้วให้หกหนึ่งนะเหมือนล่างเหมือนกันนะคะ อ่าเข้าตรงๆเลยนะคะล่างด้วยนะ ติดที่ล่างด้วยนะ อ่างวดนี้ให้หนึ่งหนึ่งจะมาอีกไหมคะเจ็ดหนึ่งน่าสนอยู่นะ ออกหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งอย่างเงี้ย จะน่าเกลียดไหม ไม่น่าเกลียดหรอก ไม่มีใครรู้จะออกอะไรออกได้ทุกอย่าง ผลกองสลาก เลขท้ายสองตัวจับคู่ค่ะ ท้ายล่างจะมีสามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะคะ สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกค่ะตรงนี้ เม็ดเดียวชี้ขาดแปดสามห้าแปดสามรางวัลที่หนึ่ง งวดที่แล้วให้สามศูนย์ไม่เข้านะจ๊ะ ล่าง ตรงนี้ก็ไม่เข้านะคะดีเด่น ดีเด่นให้ศูนย์นะคะสามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ คำนวณสดค่ะอาจารย์เช่า อาจารย์เช่าเม็ดเดียวเจ็ดเก้าอีกแล้ว สี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้ารางวัลที่หนึ่งสามตัวตัวเดียวหนึ่งนะคะคู่เดียวหนึ่งเก้า สามตัวเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ สวยงาม งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ อาจารย์ศรีประจักษ์ งวดที่แล้วก็ให้หกสองห้า อ้าวจบการบรรยายหนังสือยอดมหาลอยงวดนี้ค่ะ ตรงนี้อาจารย์ดวงอาจารย์หูตะวันคู่เดียวเก้าสองนะคะท้ายปก มีสี่เก้าสอง ห้าเก้าสองเดี๋ยวดู ของเก่ามีเข้าไหมอ้าไม่เข้า เสียดายจัง ให้สี่เจ็ดเก้า อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ จบสองเล่ม